Ravenfield เราจะมา เล่น สงครามโลกครั้งที่1หลังจากที่ตอนที่4เราไป รบที่สงครามหุบเขาเทือกเขาแอลป์แล้ว เราแพ้จำนวน คน ของศัตรูและแพ้จำนวนเครื่องบินของศัตรูที่บินว่อนเต็มฟ้านะครับ เครื่องบินรุ่นสงครามโลกครั้งที่1แต่ ตอนเล็กตอนน้อยไม่ปล่อยจนเครื่องบินสนับสนุนเรามาไม่ได้ เราก็แพ้พื้นที่ ด้วยครับมันอยู่ในที่ได้เปรียบที่ตั้งรับที่ได้เปรียบกว่า ศัตรูคือ ฝ่ายเยอรมันยุคสงครามโลกครั้งที่1ใน คนหมวกหัวแหลมๆนะครับ แล้วก็ มีพวกของเราจำนวน 200-300 คน 300 คนโดนจับ ไปอยู่ในปราสาท ที่ไหนที่หนึ่งใน ท้ายเทือกเขาแอล โดนเคลื่อนย้ายไป อย่างเร่งร้อนแล้วก็ โชคดีที่ปราสาทนั้น มันมี คลังอาวุธอยู่ด้วย เราจะใช้สิ่งที่มาจากอนาคตที่เรียกว่า ร่มชูชีพ ส่ง เราจะโดดเข้าไป แล้วก็ ส่งอาวุธส่ง อะไร ส่งยุทโธปกรณ์แล้วก็ปลดปล่อยนักโทษนะครับ พวกผู้คุมนี่ ไม่คงจะไม่ทันได้ตั้งตัวแน่ครับ โอเค เตรียมแผนกันเลย ตอนนี้คือ ลุยสงครามโลกครั้งที่1ในจินตนาการ ตอนที่5นะครับ โอเควางแผนกัน โอเค ปราสาทเรดดิกส์ เลือกแผน เลือกที่ที่เราจะไปแล้ว Raid on Castle Dazhik Raid on Castle ปล้นปราสาทดาซิก ตอนนี้คือ The Second Liaison War สงครามเลียซอก ครั้งที่2เตรียมคนไปเยอะๆ ประมาณ 60 คนร่ม เกิด 3 นาที เตรียมพร้อม Reverse Mode Conflict เหรอ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งนี่ครับไอหัวแหลมๆเนี่ย พวกเยอรมันสงครามฤดูหนาว อาวุธที่เตรียมไปแถวนี้มีแต่ อาวุธสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับ เราเตรียมพร้อมไปแล้วไปปราสาทดาซิกกันเลยไป โอเคจะไหวไหมเนี่ย อยู่ข้างๆเทือกเขาแอล โอเคครับเราเตรียมอาวุธ มีสงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือมาติน LMG ปืนอะไรอะ ว้าวนี่อะไรปืนแมสแสน357ปืนลูกโม่ มีตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับ เริ่มมีการยิงกันแล้ว พวกนั้นก็ซ้อมรบเหมือนกันนะนี่ ไอ้พวกทหาร เยอรมัน พวกทหารหัวแหลม เรามี railgun เป็นตัวช่วยนะครับ โอเคแล้ว medic bag เราจะไปตรงจุดที่เป็นจุดคุมขังนักโทษนะครับ โอ้ย โอเคผลล่มพร้อม โอเค ผลล่มเราจัดการนะเรียบร้อยแล้ว เตรียมลงพื้นที่ มันยังไม่ทันได้ตั้งตัว โอเค เฮ้ย นักโทษลุดยากปุ่ม ชื่อ เอ้ย พวก railgun ตายแล้วโอ้ ยึด ยึดยึดยึด ยึดยึดยึดเรายึดปราสาทได้แล้ว เฮ้ยฝ่ายศัตรูแล้ว นี่เจอนี่ซะหน่อย มันกำลังหนีไปนี่เสียงดังลั่นทุ่งแล้วคงรู้ตัวแล้ว พวกเยอรมันคงรู้ตัวแล้ว รีบไปบุกก่อน เฮ้ย ใครยิงปิ้วๆนั่นมัน พวกเยอรมันรู้ตัวแล้ว โอเคเราแหกคุกได้แล้วโอเคพวกเรา ก็กำลัง railgun ตก ไปบุกยึดจุดต่อไป มันมีจุด ตั้งฐานข้างปราสาท ได้ไป railgun สนับสนุน ปืนอนาคตเหรอ railgun พิฆาต railgun ไม่พอต้องเจอปืน สงครามโลกครั้งที่หนึ่งปืนแม็กแสน เฮ้ยไม่โดนเลย หมอบเก่งนักมึง แล้วก็วู้ มันแม่นเหลือเกิน นักโทษรูดนักโทษรูดนักโทษรูด เฮ้ยเราไม่ใช่นักโทษเราต้อง จัดการ พวกศัตรูก็เยอะแยะเหลือเกินกระเด็นเลย railgun ปืนเจอโลกอนาคตซะหน่อยอ๋อพยาบาลอ่ะ โอ้ม่านหมอก พยาบาล ม่านหมอกช่วยชีวิต ขอบใจเพื่อนยา โอ้แย่แล้ว sniper เอ้ย มีอาวุธในปราสาทไหมเนี่ยโอเคอาวุธในปราสาทนี่เลย sniper rifle ปุ๊ก ต้องมี railgun ช่วยลดจำนวนศัตรูอยู่ นี่ยิงฆ่าดีนักเจ้าพวก sniper โอ้อะแย่แล้วโอ้โอ้ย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  เดี๋ยวฟอร์มเลย แย่แล้วมันมีรถถังด้วย เฮ้ยช็อต เฮ้ย sniper rifle เฮ้ย แย่แล้วรถถังศัตรู เฮ้ย reloading สวัสดีครับโอ้โอ้อ้าวศัตรูมาบุกได้ไงเนี่ย เฮ้ย โอ้ยขาดจะตุยหลังไม่ได้เลย นี่ไปเร็ว sniper เฮ้ยมีระเบิดด้วย รถถังบ้าเลย รถถังศัตรูเนี่ย สวัสดีครับตูม รถถังศัตรูเจ๊งแล้ว เราต้องเสีย เฮ้ย sniper ตูม เฮ้ย sniper เก็บมันทีsniper โอ้ยเจอปืนกลหนัก ไปบุกถล่มฐานศัตรูกัน ยามาน เราอยู่ในมุมได้เปรียบ อยู่นิ่งๆสิวะ เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมีคนบัก พวกศัตรูมีพวกบักด้วยเหรอ เย้ยอย่าอยู่เฉยดิพวกฮ่า sniper ต้องมัน sniper แล้วต้องเจอ railgun โอ้ยอยู่ในวงล้อมศัตรู ปราสาทศัตรูออกมาเพียบเลย เฮ้ยทำไมเยอะอย่างนี้เนี่ย เยอะแยะจัด เยอะแยะอย่างนี้ต้องเจอ railgun ตูมฮ่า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  สไลด์ม็อบ เฮ้ย railgun สไลด์ม็อบ sniper railgun สไลด์ม็อบ เรามีอาวุธอนาคตอยู่ไม่เป็นไร railgun เกิดเยอะเหลือเกินว่าอะมีคนตุยข้าง ปืนอาวุธสงครามโลกครั้งหนึ่งมีอะไรบ้างเนี่ย อะไรเนี่ยชูชาร์จ ไม่ใช่ดิ ปืนไม่ใช่ปืนกลนะครับเป็นปืน semi-auto แบบรัว railgun นำไปก่อน เราต้องการการสนับสนุนจาก railgun แล้ว ม่านหมอก เฮ้ยเฮ้ยศัตรูเพียบเลย ไม่เห็นเลย เป็นเป้าหมายศัตรู วิ่งเข้าไปบวกกับศัตรูแลกศัตรูแบบไม่ ดูสีไม่ดูแปดเลยไม่ดูหีไม่ดูแตบเลย ยิงแล้วสนับศัตรูอ่ะ เฮ้ย เจ็บเจ็บเจ็บโอ้ย เห็นศัตรูไหม ปืน semi-auto สงครามเงียบไปแล้ว แย่แล้ว railgun reloading อยู่ในวงล้อมศัตรูกันเหรอ ปืนเก่ง reload อะไรเนี่ย โทษทีมือลั่น reload ปืนอะไรเนี่ย สงครามรถถังอีกแล้วเหรอ โอ้โอ้เราได้อาวุธดี Heavy Rifle เอ้ยแย่ละ เล็งไปหยุดเฉยๆดิครับ แย่แล้วรถถังปุ๋ยเรา พวกศัตรู กำลังพ่ายแพ้ เราไม่ได้ช่วยเลยพวก อาวุธมีแต่อาวุธสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเปลี่ยนอาวุธบ้าง เงียบไปแล้ว สงครามไปทางนู้นแล้วไปที่แคมป์ศัตรูได้แล้ว ไม่ค่อยได้ยิงเลย เราอาวุธไปช่วยเขาอย่างเดียวเนี่ยแต่ จริงไม่ได้สู้อะไรเลย นี่เหรอ เขตอาวุธศัตรู เขต ที่เก็บอาวุธศัตรู รถถังเล็งยิง นี่ทำลายรถถังซะ Reloading เย่สวัสดีครับมีคน อะไรเนี่ย มีคนโชคดี ไปบุกยึดฐานศัตรู ศัตรูล่าถอยเหรอ อยู่ในป่าอุ้ย โอ้ยแย่แล้วมันยิงเราตายแน่ตายแน่ชัดตายแน่เอ้ย วิมพวกโม่ รอดได้ไงวะเนี่ย railgun ตุ้ม ไม่ตายเหรอ นี่แพ้ กูแพ้มึงก็แพ้ เราไปเกิดนี่อะไรเนี่ย ว้าว ปืนจากโลกอนาคต ไปเลยเพื่อน ลา ปืนจากโลกอนาคตยา มันโดนล่มมาเหรอ มีล่มด้วยเหรอ ยายนี่เจอเก่งนักเลย เฮ้ยมันยิงแล้ว ไล่ตูดเราอยู่ไหน ในที่แคบ อาจจะใช้ได้ก็ได้ บุกยึดแดนศัตรู เกิด เร็ว หน่อยเนี่ยพวกศัตรู ถอนทัพไปหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย อาวุธจากโลกอนาคต เราไปทางโน้นกัน ศัตรูเหลือไม่กี่คน อย่าประมาท พบศัตรูจำนวนทั้งมากอยู่ทางโน้น ยากจอนี่ซะหน่อย เราชนะครับ ปืนจาก โลกอนาคต เฮ้ย minigun ซะหน่อย เตรียมพร้อมยึดดินแดง ยึดดินแดน เป็นไงเพื่อน เราฆ่าทหารยาม ในแถบนี้ไปได้หมดแล้ว โอเค ยึดปราสาทได้แล้ว ยังไม่ จบอีกเหรอ เนี่ยเรารถถังศัตรูยังเหลืออีกคัน ทำอะไรเนี่ย อย่าเพิ่งเข้าไปรีบเข้าไปนะเพื่อนเดี๋ยวโดนรถถังยิงตาย รถถังจงยอมแพ้ซะ ไม่งั้นเราจะ รถถังเจ้ารถถังจงยอมแพ้ซะ เฮ้ยเอาปืนลูกโม่ไปจ่อรถถัง รถถังยอมแพ้แล้ว ฮ่าฮ่า ออกมาเจ้ารถถัง ออกมาคนในรถถังออกมาไม่งั้นจะโดน railgun เจาะหัว เร็วเร็วออกมาออกมา เฮ้ย ในที่สุด เราก็ ชนะ สงครามช่วยนักโทษได้แล้วนะครับ เราจะใช้รถ กับข้าวของพวกนี้ขนนักโทษ หนีไป รวมกับพวกที่เหลือในดินแดนอื่นกันนะครับ รอพวก ติดต่อมาอยู่ แต่ไม่เป็นไร ด่านที่5ด่านที่เป็นปราสาทอะไรนะ เฮ้ยพลทหารที่นี่ปราสาทอะไรเหรอ เดี๋ยวก่อนนะครับขอสักครู่ครับ ปราสาท ดาซิก Castle ดาซิกครับท่าน ดีมากดีมาก โอเค ติดต่อไปว่า Castle ดาซิกปราสาทดาซิกเคลียร์แล้ว เราได้อาวุธของมันเราได้รถของมันยานพาหนะจำนวนหนึ่งพอขนนักโทษหนีได้ โอเค ส่งคนมารับได้เลย บอกหรือไม่ก็บอกจุดนัดพบก็ได้ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไป โปรดติดตามตอนต่อไปว่าเฮ่อทีวี เราจะไปลุยสงครามโลกครั้งที่1ในด่านที่6ด่านไหน ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ หรือคอมเมนต์ก็ได้ด่าก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เราจะไปลุยสงครามโลกครั้งที่1ต่อ ในตอนที่6กันนะครับ Ravenfield จบ